วันนี้นะครับตามล่าหา SSR นะครับจากขนมโอเดนย่านะครับ10 กว่าสาขาแล้วนะครับเพิ่งจะเจอสาขานี้นะครับ2ห่อนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าเราจะเจอวิบวับหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับกับ ห่อที่1ซองที่1นะครับ แต่ดูท่าแล้วน่าจะเป็นใบธรรมดาแน่เลยนะครับ เป็นซองเหมือนกันเลยนะครับ โอ้ใบโค้งงอมาเลยนะครับอ่ะ ลุ้นพร้อมกันนะครับ ด้านไหนเอ่ย ด้านบนนะครับ หรือด้านล่างด้านบนอันนี้ใบธรรมดานะครับ ธรรมดาแน่นอนครับ อ่ะมาดูใบต่อไปนะครับ ธรรมดาอีกแล้วนะครับ สองใบนี้ธรรมดานะครับ ไปดูซองต่อไปครับ ตอนนี้ตามสาขานะครับไม่ค่อยมีแล้วนะครับน่าจะต้องออนไลน์อย่างเดียวนะครับ น่าจะธรรมดาอีกแล้วนะครับ อ่ะ ลุ้นกันลุ้นกันนะครับ ลุ้นครับ แบบนี้ธรรมดาแน่นอนครับ แบบนี้ล่ะ ก็ธรรมดานะครับ โอเค2ใบนี้ธรรมดานะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ จะเจอไหม SSR